สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาเบอร์5นะครับก็อายุ 31 วันนะครับ อากาศหนาวน้ำค้างเยอะอากาศเย็นแบบนี้นะครับนี่ ข้าวไม่ชอบหรือว่าข้าวชอบนะครับ ต้องบอกว่าสายพันธุ์ข้าวที่เขาสามารถทนต่อสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ได้ดีอย่างนี้ดีกว่าเนาะไม่ใช่ว่าทนหนาวได้ขนาดนั้นนะครับ ได้ดีก็คือเป็นข้าวตระกูลพวกข้าวเบอร์ 5451 เบอร์ 5 เบอร์ 20 อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นแถวบ้านต้อมเขาไม่ค่อยทำกันนะครับเขาจะทำข้าวที่ให้ผลผลิตสูงอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เราจะทำข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเราก็ต้องศึกษาดูก่อนนะครับ ผลผลิตดีไหมหน้ามันเป็นยังไงนะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คืออากาศหนาวแบบนี้นะครับ โรคที่จะเกิดกับข้าวนะครับ มีโรคอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของใบไหม้ใบจุด เพราะอะไรเพราะเกิดจากเชื้อราจากน้ำค้างนะครับ น้ำค้างลงบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้า แล้วเราแช่น้ำนานจนเกินไปเนี่ย บางทีใส่น้ำเยอะนานจัด เราไม่ฉีดยาเลย อันนี้ไม่ได้นะไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนยาแทบจะไม่ได้ฉีดเลยนะครับ ข้าวเนี่ย เพิ่งจะมาฉีดช่วงหลังๆมานี่เอง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือว่าน้ำเยอะถ้าเป็นเชื้อราเราต้องปล่อยน้ำให้แห้งแล้วทำการฉีดยาทันที นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวยาที่ยับยั้งหรือยาป้องกัน อันนี้คือสำคัญที่สุด ต้อมไม่แน่ใจนะว่าบางพื้นที่เขาอาจจะแนะนำว่า ยาเชื้อราแรกๆยังไม่ต้องฉีดหรอกมันไม่เป็นอะไรหรอกข้าวอะอะไรเงี้ย แต่ต้อมจะบอกกับพี่ๆเสมอนะสำหรับมือใหม่ว่าเราป้องกันไว้จะดีกว่า เป็นไม่เป็นไม่รู้นะครับ แต่เราป้องกันไว้ก่อน เวลาแปลงข้างเคียงเขาเป็นเราฉีดยาไปแล้ว มันก็จะอาจจะเป็นน้อยนะครับ ส่วนมาแก้ไขที่หลังเนี่ยอาจจะต้องฉีด 2-3 ครั้งอะไรเงี้ยต้อมก็เกิดการเสียหายเกิดขึ้นเคยเจอแบบนั้นมาแล้ว ก็เลยมาแนะนำพี่ๆนะครับ นั่นนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อรานะครับราน้ำค้างราหลุมใบไหม้นะครับหนอนชอนใบอันนี้ด้วยนะครับ ในช่วงข้าวเล็ก ๆ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ ที่จะเจอบ่อยๆ ส่วนแมลงบัวอันนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่ยังทิ้งไม่ได้ แต่ถามว่าเบากว่าทุกปีไหมที่ต้อมไปดูมานะครับ เบากว่าทุกปีนะครับ แต่ก็ต้องรอ ตอนนี้มันมีบัวเล็กกับบัวข้าวท้อง ต้องรอให้ข้าวออกถึงจะอุ่นใจนะครับ แต่ถ้าเป็นก็คงอาจจะมีไม่เยอะหรืออาจจะมีอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวคอยดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเห็นมีนกนางแอ่นเริ่มบินไปแล้วเห็นไหม ก็อาจจะต้องดูว่าประมาณสัก 40 วัน 35-40 วันอาจจะได้ฉีดยาอีกหรือเปล่านะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับ หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวติดต่อสอบถามข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube 0994199366 0994199366